สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะ นี่เราก็จะพาทุกคนไป ทำบุญตักบาตรที่วัดกันทุกคนก็วันนี้น้องมอสเนี่ยไม่ได้มากับเราด้วยนะเนื่องจากว่าวันก่อนนู้นอ่ะอ่าน้องมอสไปหาเห็ดแล้วก็ฝนตก ทำให้น้องมอสเนี่ยไม่สบายนะครับน้องมอสก็เลยต้องนอนอยู่บ้านแล้วก็วันนี้ เมย์กับจินดาก็ไม่ได้มาด้วยนะทุกคนก็ไป ดูแลน้องมอสนะวันนี้ผมเองก็เลย พาครอบครัวมา ทำบุญตักบาตรทุกคนก็มีป้าผมกับแม่ผมแล้วก็ลูกผมนะ นี่เตรียมของมาแต่วันนี้สายมากเลยไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่านะ นี่ก็เจ็ดโมงกว่าจะแปดโมงแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่า ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ ก็อีกต่อไปไล่หน่อยถึงวัดแล้ว หันไปดูดิ คนเยอะดิ ในหมู่บ้านก็บ้านผมก็จะเยอะมากเลยทุกคนนี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก็ถึงวัดแล้วทุกคน ไม่รู้มาทันหรือเปล่านะ คนเยอะกว่าไม่จอดรถก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาของลงก่อน นาย ยิ้มไปแล้ว นะเนี่ย ที่ทันนะ ฝนมันเริ่มจะตกนะทุกคน ที่หมูหมูไว้อ่ะ หมูไว้อ่ะมา เข้าวัดแล้ว ใส่บาตรเดี๋ยวนะเยอะลงไหมอ่ะ บ่คุยเยอะลงไหมอ่ะ
ปีนี้เป็นปีที่หลวงพ่อ
นี่นะ
ของงบประมาณ เกี่ยวกับบริวารกฐินเจาะน้ำบาดาล บาดาลตั้งให้แล้ว
คนเยอะมากทุกคนดู
ให้แก่ชาวบ้านก็ปีนี้ ไม่รู้ว่าจะ
อาติอาติเขาชงแม่อยู่หลงแม่บ่คุยเยอะมาเกี่ยววิ
ใหญ่หรือเปล่า
เป็นไร เป็นไร เอาใส่
หนึ่งสองสาม ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะ ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งสังฆทาน ดอกไม้ธูปเทียน จตุปัจจัย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งสังฆทาน ดอกไม้ธูปเทียน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นาย ถอดเท้าก่อน
เพื่อประโยชน์ ความสุข
สวดมนต์แล้ว <laughs> สวดมนต์ด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เอาดีๆดีๆให้ดี
พร้อมด้วยญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็วันนี้เรามาไม่ทันนะทุกคนเรามาใส่บาตรไม่ทันนะเนื่องจากว่าเรามาสาย
อันมีมารดาบิดาเป็นต้น
เราก็ได้มาทันพาสวดนะ
ตลอดกาลนานเทอญ
<laughs>
ยะเม ภันเตสังโฆ ชานาโต ขอพระสงฆ์ทั้งปวง ฟังคำของข้าพเจ้า ว่า
เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมสัมมาปฏิบัติ พอเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นับตั้งแต่ที่องค์สมเด็จ
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี โยโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจัต ธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังเต อาคลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลกาสุขิ โอทัสสะตาเพ ยาติปิเต สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน
สังฆังนามามิ มาตาปิโลอุปัฏฐานังอะหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอะหังวันทามิ
ครับตอนนี้ก็พระก็ได้สวดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ทุกคนก็ จะออกมากรวดน้ำนะทุกคนก็เมื่อกี้ได้อันนี้ไปนะ ทุกคนก็ออกมากรวดน้ำนะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากที่ทุกคนกรวดน้ำเสร็จผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูรอบๆวัดนะว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นรอบๆนะครับทุกคน นี่นะ นี่ก็เป็นรอบวัดนะครับ ผมจะให้ทุกคนเดินดูรอบๆนะ อ่าวันกล้องอาจจะสั่นนิดหนึ่งนะทุกคนขออภัยด้วยนะผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องอะไรมานะ คนมาเยอะมากทุกคนวันออกพรรษาคนมาทำบุญเยอะมากเลย ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะกลับแล้วนะ เตรียมขานะครับ คือครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบน อาจจะมีที่ทุกคนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่าเป็นโบสถ์นะทุกคน อยู่ข้างบนนู้นทุกคนเจอปะ นู่นผมซูมให้ดูนะ นู่นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูวิวนะแล้วก็มองจากข้างบนลงมาข้างล่างว่าวิวเป็นสวยแค่ไหนนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แสดงนะทุกคนเนี่ยจะเป็นอ่าเวลามีงานอะไรเงี้ยเขาจะมาแสดงกันตรงนี้นะ ก็จะพาทุกคนไปดู อ่าที่เห็นยืนหล่อๆนู่นก็จะเป็น พี่สายลมนะ ไม่รู้เขาเจอเราหรือเขาจำได้หรือเปล่านะ สายลม สายลม เราเจอพี่สายลมนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับพี่สายลมก็วันนี้เขามาตักบาตรทำบุญด้วยพระกับเราด้วยนะ
ใช่ครับมาทำบุญครับ
ครับผมวันนี้วันออกพรรษานะพี่นะเอาเมื่อวาน
ใช่ครับวันออกพรรษา
ใช่ก็เลยมาเข้าวัดทำบุญหน่อย
ใช่ครับประมาณตั้งแต่ เมื่อวานแล้วครับ
ใช่ออกพรรษาเมื่อวานวันนี้มาตักบาตรวันนี้ผมมาสายผมตักบาตรไม่ทันเลยพี่
ใช่ ใช่ เออ
วันนี้ผมไปส่งผักเลย
วันนี้เช้ามาก
ใช่ใช่
ใช่วันนี้เช้ามาก
ใช่ผมมาไม่ทันผมมาปุ๊บก็ตักบาตรเสร็จละเลยต้องมาฟังพระสวดแทน
ใช่ อืมเหมือนกัน
ใช่
ผมก็มาเกือบไม่ทัน
ใช่ไหม
ใช่ตื่นสายนิดนึง
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนอาพี่เขาขึ้นไปดูข้างบนนู่นพี่ข้างบนวิวน่าจะสวยอยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูวิวข้างบนนู่นนะครับสวยมากข้างบน ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทำการแยกอ่าข้าวสารอาหารแห้งกันทุกคนนี่ก็เป็น นี่ที่กันแยกนะเขาจะแยก น้ำก็ส่วนน้ำนะ เอ๊ะ อ๋อเพื่อนสาวเองนะ จินดาไม่ได้มาเลยอันนี้ก็เป็นข้าวสารนะทุกคนก็อันนี้ก็เป็นพวก มาม่านะครับ มาม่าเขาก็จะทำการแยกนะครับ นี่เลยก็ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันช่วยกันดีมากนะทุกคน นานๆจะมีการบุญนี่ขอช่วยกันมากเลยนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนอ่ะขึ้นไปดูข้างบนนู่นนะครับ อ่านี่นะครับหลังจากที่ทุกคนช่วยกันแยกอ่าข้าวสารอาหารแห้งเสร็จก็ทุกคนก็จะมากินข้าวกันหลังโรงทานนะครับก็นี่ก็เป็นตะกร้านะ อ่าคนในบ้านก็จะมากินข้าวเสร็จพอกินข้าวเสร็จเขาก็ช่วยกัน ล้างจานเก็บกวาดวัดให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลย เมื่อโย ตะกร้ามาแล้ว นี่นะครับ นี่เลย ก็ทุกคนก็ช่วยกันดีมากเว้ย อ๋อขยะได้ได้ได้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะช่วยอ่าขอยกขยะก่อนนะ นี่พี่เขาจะมาคอยเก็บขยะที่วัดนะครับขยะผมเองก็เก็บเหมือนกันนะ ขยะนี่เขาก็จะนำไปแยกแล้วก็ไปขายอีกทีนะครับ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินอ่ากำลังจะเดินทางขึ้นไปดูโบสถ์ ข้างบนนะ เจ้านายก็ขึ้นข้างบนนู้นละ ไวมากสนมากนุ่มหล่อคนนี้ ไปเร็วค่ะไปเร็วมาเร็วค่ะ มาป๋าอุ้มมา มามาแล้วมาโบ๊ทแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราอ่าขึ้นไปถึงข้างบนผมจะถ่ายทุกคนดูนะ ตอนนี้ก็ขออุ้มลูกสาวก่อน ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาเป็นทางบันไดนะคน จริงข้างล่างนี่ก็เป็นทางที่รถขึ้นมาได้นะครับเป็นทางถนนใหญ่เลย ก็จะทำให้อ่ามันทำทางไว้ให้รถขึ้นมาข้างบนครับ ข้างบนก็จะเป็นโบสถ์นะทุกคน วิวสวยมากทุกคนตอนเช้าเดี๋ยวผมจะขึ้นมาที่สูงเลยแล้วก็มองมาข้างล่างวิวจะสวยมาก นี่นะนี่เป็นโบสถ์ทุกคน ก็มีน้องหมาเลยนะเดี๋ยวผมจะหันกล้องหลังให้ทุกคนดู โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับ เยอะมาก หมาเยอะมากเลย น่าจะไม่ค่อยชินกับคนนะ เห่าใหญ่เลย นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนโบสถ์กันนะ นายครับนายไปไหนแล้ว เฮ้ยยุงกัดยุงกัด ไปทุกคนเราขึ้นไปบนโบสถ์กันดีกว่า ไปแล้วจะนายนำขึ้นไปแล้วไปไปไป เข้ามาแล้ว โอเคเอาเข้าขึ้นมาค่ะ เขาเดินขึ้นมาไกลเหมือนกันนะผมว่าขึ้นมาวันหลังขึ้นมากับรถดีกว่า อืม โอ้ สวยมากครับนี่ก็จะเป็นรอบๆโบสถ์นะ อะไรครับ เอาสิงโตลูกสิงโต สิครับ อุ๊ยลื่นนายลองลื่นนะลองลื่นนะ ลื่นนะลื่นนะ นี่ก็จะเป็นรอบๆโบสถ์นะครับ มานี่มาหาบ้านแล้ว นี่เลยทุกคนแล้วผมจะ ไปตรงนู้นให้ทุกคนดูนะตรงนู้นวิวสวยมากเลย ตัวนี้แล้ว ไปวิ่งนะล้มนะลูก นี่เลย อ่านี่ก็เป็นโบสถ์ของวัดบอหวีของหมู่บ้านเรานะครับสวยมากทุกคน นี่ สวยครับ อ่าตอนนี้อากาศมันไม่ค่อยเป็นใจนะถ้าแดดออกหน่อยคือจะสวยมากเลยครับตรงเนี้ย เป็นโบสถ์ที่สวยมากแล้วก็ คือวิวเนี่ยคือมองจากวัดเนี่ยมองจากโบสถ์ลงมาเนี่ย คือเห็นแบบเห็นเกือบหมดคือเห็นทั้งหมู่บ้านทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าวิวเนี่ยบดบังหรือยัง ไม่รู้ต้นไม้นะขึ้นแล้วก็ นี่หรือยังเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูวิวนะ นี่นะครับอ่าถ้าเป็นหน้าหนาวทุกคน ตรงเนี้ย จะเห็นมีแต่หมอกแล้วทุกคนคือหมอกจะล้อมหมู่บ้านเลยนะ ข้างนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านเลยนะ นี่เลย ก็กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยทุกคนต้องขออภัยด้วยนะอ่าผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาทุกคนเนื่องจากว่าเข้าวัดก็ มันก็จะดูยังไงไม่รู้ ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูอะไรมากนะ ก็จะมีโบสถ์ข้างบนนี้แล้วก็ มียอดวิวนะก็วันนี้ผมก็แค่ว่าจะอาเป็นวันตักบาตรอ่าใหญ่นะผมก็เลยว่าจะเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็เลยว่าจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูรอบๆนะ ว่าเป็นไงข้างบนก็จะเป็นอ่าวิวข้างล่างหมู่บ้านนะครับ ก็โบสถ์นี้ก็ตั้งอยู่บนยอดเขานะทุกคนเราก็ต้องเดินขึ้นมา อ่านานอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้จะเป็นวิวรอบๆก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามไว้ให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ